มาติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศค่ะ ประธานาธิบดีหูจิ่นเทาของจีนได้ออกเดินทางเยือนสหรัฐอย่างเป็นทางการครั้งแรก ซึ่งนักวิเคราะห์ทั้งทางฝั่งจีนและสหรัฐค่ะต่างมองว่าการเดินทางไปเยือนครั้งนี้เป็นครั้งที่สำคัญที่สุดในรอบ 30 ปีค่ะ ประธานาธิบดีหูจิ่นเทาจะเดินทางถึงสหรัฐในวันพรุ่งนี้ค่ะ โดยถือเป็นการเดินทางเยือนสหรัฐอย่างเป็นทางการครั้งแรก และถูกมองว่าสำคัญที่สุดในรอบ 30 ปี เนื่องจากสหรัฐและจีนเป็นคู่ค้าที่สำคัญที่สุดของกันและกัน แต่ก็มีความขัดแย้งกันในหลายเรื่อง เรียกได้ว่ารักไม่ได้เกลียดไม่ลง ประธานาธิบดีหูจิ่นเทาค่ะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสหรัฐก่อนออกเดินทางว่าสหรัฐต้องปรับเปลี่ยนท่าทีในความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ที่มองว่าจะต้องมีผู้ชนะและผู้แพ้ เพราะว่าสหรัฐและจีนนั้นสามารถชนะด้วยกันทั้งคู่ค่ะ
โดยประเด็นสำคัญที่ผู้นำของสองชาติมหาอำนาจจะหารือกันนะครับก็คือเรื่องเศรษฐกิจซึ่งสหรัฐย้ำเรื่องเดิมว่าจีนกดค่าเงินหยวนให้ต่ำกว่าความเป็นจริงทำให้สหรัฐขาดดุลการค้าจีนมหาศาล ในขณะที่ผู้นำจีนก็โต้นะครับว่านโยบายการเงินของสหรัฐทำให้ทั้งโลกปั่นป่วนและระบบการเงินโลกต้องถูกปรับปรุงโดยเฉพาะบทบาทของดอลลาร์สหรัฐ มีการประกาศล่วงหน้านะครับว่าผู้นำทั้งสองชาติจะลงนามในข้อตกลงทางการค้ามูลค่าสูงถึง 600 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อกอบกู้เศรษฐกิจในสหรัฐและทำให้ประธานาธิบดีโอบามามีผลงานที่ควรค่ากับการเป็นผู้นำสหรัฐในสมัยที่2ครับ
ทางด้านจีนค่ะต้องการให้สหรัฐยกเลิกจำกัดการส่งออกเทคโนโลยีให้กับจีน ซึ่งมีขึ้นตั้งแต่สมัยอดีตประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชเพื่อความมั่นคงของประเทศ โดยจีนอ้างว่าการเปิดทางให้ส่งออกเทคโนโลยีจากสหรัฐมายังจีน จะทำให้การค้าระหว่างสองประเทศสมดุลยิ่งขึ้น แต่แท้ที่จริงค่ะคือจีนต้องการเทคโนโลยีชั้นสูง เพื่อมาต่อยอดการพัฒนาประเทศ ผู้นำสหรัฐและจีนค่ะยังจะหารือกันถึงปัญหาคาบสมุทรเกาหลี และการรับมือภาวะโลกร้อน แต่คาดว่าประเด็นเรื่องความมั่นคง จะไม่ถูกหยิบยกมาเจรจากันโดยตรง และไม่มีน้ำหนักมากเท่ากับเรื่องเศรษฐกิจการค้าค่ะ